มาแต่งหน้าให้ลูก นั่งอยู่นั่นก็เป็นย่า ย่าครูเต้ย ผู้นี้ก็เจ็บหัวออกจากโรงบาลครับ ไปลุยครับ แดนเซอร์สายหน้าเซตเอ เจ็บบ่หลายเท่าหมู่ครับ เจ็บขา เจ็บแขน ตอนนี้กำลังครับ มาแต่งหน้า แม่นมันบ่แม่นลูกเราแล้ว เปิดเบิ่งแล้วก็บ่แม่นหน้าลูกเจ้าของ ตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นแล้วเนาะ อย่าให้ เฮ้ย นาย เบิ่งหยัง รูปเต็มอยู่ ม.ใดนี่ อยู่ ม.หก ไปแข่งโปงลางบ่ อยู่โรงเรียนชาย กปสนี่ เศร้าซะเฮ้ย หือ มันก็บ่คือแหล้วเนาะ ตายเป็นผีหนีเพิ่นหน้าก็เปลี่ยนตั่ว อันนี้เพิ่นได้ชนะเลิศมาบ่ ได้ถ้วยมา ถ้วยพระเทพ รางวัลชนะเลิศ ตอนอยู่มหกบ่
มัน เห็นกับแก้ว
หืม อิหยังก็
ก่อนผงล่างเลยกับกับแก้วผู้เล่นนี่
ฟ้อนโปงลางกับเล่นกับแก้ม มันบ่แม่นหน้าแต่เฮาแล้ว ตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นแล้ว ตอนนี้พี่ชายเพิ่นกำลังแต่งหน้าให้ พี่เอกนะครับ กำลังแต่งหน้า แต่งงามๆเด้อเอก ใส่ขนตานั่นอยู่บ่เอก ลงสีเพิ่นเคยใส่เด้อถ้าตายเพิ่น เศร้าให้เซย ทำใจว่าบ่แม่นแต่เฮาดอก
เห็นหาแล้วไง
อืม
มันสะเทือนหัวใจเอา
มันก็บ่ว่าดอกเขาคือกันนั่นล่ะ
ตามันคิดไปครับ วกมากคือเก่า
อืม
จำกับมันออกก็พอแล้วที่ได้ตัว
วางได้นี่ สิให้ซุอย่างหามาให้ซุอย่าง มันว่าจั่งซี้บ่เฮ้ย
พ่อ เลย เมื่อบ่ได้เลยสิเป็นกับแจกกับแล้วสองทาง พ่อไปหาหมอเด้อพ่อบ่เห็นเฮียนงามเลยตอบเด้
ย้านพ่อบ่เห็นเรือนงาม
บ่
ให้ตัวไปหาหมอ
บ่ได้พอเนี่ยมันตายก่อนหมอ ไปล่ำ ดวงขาวใจอยู่เลื่อนไป เป็นกับแพ้ขาดอะไรมันแล้ว คือว่าขาวดีกับท่านก็แล้วลูกยังเฮ็ดได้ ผู้ได้ยังไม่เฮ็ด
ในเงินพวงมาลัยก็มาเฮ็ด
อย่างวันนี้ก็สิมาเฮ็ดห้องน้ำ
เฮ็ดห้องน้ำ
เขาเสียบไม้ไว้ จะปีบอกสร้างมาเบิ่งแล้ว
เพิ่นเอาเงินมาให้บ่มาลัยเพิ่น
อันนี้พ่อ โอนไม่พ่อเด้อ บัญชีเกิดฟ้าก็สิกดมาให้เรา เพราะ เศร้ามีเรื่องเรื่องเตะกันสิเป็น เป็นบัวขาว ท่านอยู่บัวขาว หากันในพวกมาไล่ดูได้ไม่เห็นกันดี
ให้พวงมาลัยสิมาเฮ็ดอั่นรั้ว
ไอ้ดอกดาวเขาก็เลยไปสร้างเขามาเบิ่ง เดี๋ยวพ่อสิไปกล นี่เรา อ่า เจ้าลงตีทอพ่อสิเป็นคนกลคนกลผมเสียวน้ำแค่สองพันห้าเท่าไหร่ค่าสร้าง คือหมูกระเบื้องพร้อม แล้วมื้อเช้า ผมสิมาเทข้าน
หรือว่าต้องให้น้องเขา
ตีห้าตีห้าประตูก็โทรมาว่าถูกเสียเด้อ โอ้ย ใจดีใจ เสียใจ อยู่จังเลย เป็นงานแล้ว นี่ผ่านไปผมก็ต้องเสียใจ
กูก็สิมาเรื่อยๆนั่นล่ะ มีหยังก็โทร
อ้าวเลยเฮ็ดบ่อยากก็ฝัง
นั่นล่ะ
ใจครับ
บ่ต้องเฮ็ดดอกนาปังก็เซา ให้คนอื่นเฮ็ด อย่าไปบายอย่าไปจับนาปัง มีก็กินบ่มีก็อยู่
ตัวลูก
เฮ็ดแล้วมันก็เมื่อยซื่อ
ไอ้ลูกที่พ่อผู้เดียว ไม่ต้องเป็นร่างเนี่ย
แล้วล่ะบ่แต่งแล้วล่ะบ่
ใจได้ดี ดี ที่ ที่ต้องเรามาหาพ่อลูก
โทรมาหาแต่พรบ่ยามไปลำก็ได้
แอน นี่อย่างโตคุยมาดิ เที่ยเขาว่าเอาเจ้าพี่ลูกพ่อไปเฮ็ดนั่นนั่นนี่ มันว่าโดน นะพ่อเขาเดินนั่น เราจะไปเฮ็ดที่ขันนั่นนี่เจ้าเราทำนี่เราจะคุยกันไว้ ที่บอกพวกเราเสีย ว่าบอกโดนแล้วไปเฮ็ดอย่างเฮ็ดไหน แม่หนาวอยู่กันมัน อยู่มหกอยู่โรงเรียนใช่ เนี่ย แต่ว่าคุณครูว่าใช่โรงเรียนใช่มาเห็นโอ้ยเรา แรกเราสิบ่เห็นโป่งล่าง
มื้อแลงเพิ่นสิมาเล่นโปงลางให้
เออ
คือว่าสิมาเล่นทุกมื้อบ่โปงลาง
สิว่าสมบูรณ์แรก
โปงลางโรงเรียนกับพสองเรียนชายบ่ มาเล่นทุกมื้อเลยบ่เฮ้ย ยามมื้อแลง
บ่มันเล่นมือนี่นะ
โอ้มาเล่นแต่มื้อนี้
อืม น้ำหนาไฟแบบไหนหรือตั้งหากที่จังไหนบน
อืม
ต้องเถอะ ต้องลูกศิษย์ต้องอย่างอ่า ลูก
เอามาขอล้างหน่อยมื้อ
มันหมด พี่โจ้มันหมดแล้วจุดเลยนะอันเนี้ยจุดเพิ่มเลยนะ
จุดเลยครับ ตอนนี้แต่งหน้าให้ครูเต้ยเสร็จแล้วนะครับ
อืม เพราะว่าตั้งแต่สิบ่ใส่ปลา ว่าแต่ยิ้มเคียงข้างมา
มันเอาว่ามันมันเกิดแต่ทางสิ่งนี้
มันมักเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
อืมแล้วก็เวลาถ่ายรูปก็ยังเองสิ
อืม บักหลาเอ้ย จะมึงมาหน่อยเนาะ มาหน่อยแท้ลูก สู่หม้องมันสุขสุขสบาย หม้องมันบ่ทุกข์บ่ยาก มึงอยากเป็นหยังมึงก็เลือกเป็นนะลูกเด้อ
มันอุตส่าห์บอกว่ามันสิตั้งใจ มันสิหัดร้องเพลงมันสิร้องเพลง
อืม
มันอุตส่าห์มันว่ามันสิฝึกร้องเพลง
บอกว่าปีหน้าท่าเต้นให้แหน่เด้อ
ใช่
จุดก่อนหรือตั้งก่อน
อืม
ตรงจุดมันติดก่อน
จุดติดก่อน
จุดติดก่อน
เออเต้ย
บ่ได้พิมพ์ซองนะครับเด้อฝาก ประชาสัมพันธ์ไปยังแฟนเพลงและก็ คนที่รับชมอยู่นะครับ ฌาปนกิจวันที่สิบเก้านะครับ
บอกเพิ่นนะ
วันที่สิบเก้าครับอันนี้บ่ได้พิมพ์ซองแต่ว่าเรียนเชิญทุกคนนะครับ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะครับก็เดี๋ยวจะแจ้งลงเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพจศิลปินภูไทยนะครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก พ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะครับ ก็จะแจ้งลงนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นจากฌาปนกิจวันที่สิบเก้าตอนเย็นครับ พบกับการแสดง หมอลำคณะศิลปินผู้ไทยแบบเต็มรูปแบบแบบเต็มวงนะครับ อยู่ที่โรงเรียนบ้านท่าแสงตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันที่สิบเก้าตอนกลางคืนนะครับ แสดงแบบเต็มวงเต็มรูปแบบนะครับเพื่อ แสดงให้ครูเต้ยนะครับให้ครูเต้ยวันที่สิบเก้าหลังจากเสร็จสิ้นฌาปนกิจ หรือหลังจากเผาเรียบร้อยนะครับ ตอนเย็นพบกับการแสดงแบบ เต็มรูปแบบนะครับ ที่ลานโรงเรียน บ้านท่าแสง ตำบลลำพาน อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เขาจะไปจะได้ ข้าม
สำหรับเลขบัญชีนะครับเดี๋ยวผมจะ โพสต์ลงในเพจ ศิลปินภูไทยนะครับจะเป็นของพ่อวีโดยตรงนะครับทุกบาทมอบให้ครอบครัวครูเต้ยแล้วก็ของน้องนนท์นะครับผม น้องนนท์นี่ อยู่ที่ บ้าน บ้านอะไรนะครูเอกบ้านวังม่วง ตำบลวังม่วงอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น นะครับ ของน้องนนท์นี่ฌาปนกิจวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ กับทีมงานของศิลปินผู้ไทยทุกคนนะครับก็จะไปร่วม ร่วมงานของน้องนนท์ครับของน้องนนท์วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ของครูเต้ยจะเป็นวันที่สิบเก้านะครับ
ไอ้ นั่นจะไปห้อง
โคตรเทียมได้
อืม
เพราะมันสูง
ขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับนะครับขอบคุณผู้ที่ติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มี ที่มอบให้นะครับ ครอบครัวครูเต้ย ครอบครัวผู้บาดเจ็บนะครับ คุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ ผมแนะนำ ผู้ดูแลนะครับขอขอบคุณแทนพ่อวีขอบคุณแทนครอบครัวครูเต้ย ขอบคุณแทนครอบครัว น้องนนท์นะครับ ครูเต้ยนายวัชรไกรเย็นวัฒนาแล้วก็น้องนนท์นะครับ นายอนนท์เฮียงโยธานะครับ ขอขอบคุณ
พี่โจ้ขอให้ขึ้นเลขบัญชีด้วย
ครับ
ให้ขึ้นเลขบัญชี
เมื่อนี้แสดงปกตินะครับวันนี้แสดงปกติที่อำเภอกระนวนนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ หลังจากแสดงเสร็จพรุ่งนี้นะครับ ทีมงานจะเดินทางมาบ้านครูเต้ยนะครับก็จะมา ตั้งเวทีที่ลานโรงเรียน บ้านท่าแสง นะครับ ก็จะทำการแสดง แบบเต็มรูปแบบคืนวันที่สิบเก้านะครับหลังจาก ฌาปนกิจครูเต้ยเสร็จสิ้นนะครับ เลขบัญชีสำหรับเลขบัญชี สักครู่นะครับเด้อเลขบัญชี ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอแสดงความเสียใจขอบคุณแทนครอบครัวครูเต้ย ขอบคุณแทนครอบครัวของน้องนนท์นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเลขบัญชีนะครับผมจะแจ้งเลขบัญชีของ พ่อวิรพงศ์นะครับผ่านทางเพจนะครับผมขอบคุณที่ให้การติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณครับ